จะญาติสนิทมิตรสหายรู้สึกปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างมากสำหรับที่ลูกชายกับผมได้บวชในครั้งนี้
ที่ได้พาลูกชายมาบวช เณรภาคฤดูร้อนก็อยากให้ลูก ได้ร่ำเรียนเกี่ยวกับศาสนาพุทธเกี่ยวกับวิถีทางที่คนไทย แล้วก็เด็กไทย ได้ร่ำเรียนในเมืองไทย แล้วก็ภูมิใจมากที่ได้เห็นลูกชายได้สวมผ้าเหลือง ได้ศึกษาพระธรรมกับพระสงฆ์ ก็คิดว่าเขาจะได้นำไป เป็นแบบอย่างในการประพฤติตนเมื่อเขาโตขึ้น ได้เป็นคนดีของสังคม แล้วก็ เป็นลูกที่ดีเป็นหลานที่
ด้านเนื้อหาที่จะมอบให้กับลูกศิษย์ตัวน้อยนั้นมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เริ่มจากเรื่องง่ายๆ แต่ที่สำคัญที่สุดนั่นคือเรื่องวินัยของการอยู่ร่วมกัน การฉันเช้าฉันเพล ทำวัดสวดมนต์ นุ่งห่มผ้าจีวรให้เรียบร้อยทำความสะอาดวัด และมารยาทของการเดินการนั่งอย่างสำรวมเป็นต้น แต่ละอย่างก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย ด้านเนื้อหาจะเป็นเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา ศาสนพิธีธรรมะทั่วไป ที่เรียนแล้วสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงๆบนบริบทสังคมที่แตกต่าง อ่านหนังสือธรรมะพุทธประวัติ นิทานคติธรรมจากธรรมบท และการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน โดยมีพระอาจารย์ดูแลอย่างใกล้ชิด คือพระครูสมุปรัญญาวุฒิฝึกท่องบทสวดมนต์
เท่าที่ผ่านมาวันสองวันนะก็ได้ เห็นปัญหาก็คือ สามเณรส่วนมากเกิดที่นี่เจริญเติบโตที่นี่ เพราะฉะนั้นภาษาที่ใช้ทำวัดสวดมนต์เนี่ยเป็นภาษาบาลีหลายคนหลายสามเณรหลายรูปถึงไม่คุ้น ก็แต่หลายรูปก็ตั้งใจแล้วก็สามารถที่จะอ่านได้ออกเสียงได้ แล้วก็วันที่สอง ก็รู้สึกว่าสามเณร หลายรูปสามารถที่จะ สวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นได้ แล้วก็เชื่อว่า หลายวันต่อไป สามเณรทุกรูปก็จะสามารถที่จะสวดมนต์เช้าเย็นได้ด้วยตนเอง ตรงนี้ จะเป็นการ เพิ่มสมาธิที่เขามีอยู่แล้วให้มีมากขึ้น เพราะว่าการสวดมนต์เนี่ยเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่ง นะซึ่ง ง่ายแล้วก็สามารถที่จะทำได้ทุกวัน
พระมหาสังข์ทองพุทธประวัติและนิทานคติธรรมจากธรรมบท
พุทธประวัติ ในการสอนพุทธประวัติก็จะเน้น เรื่องวิถีชีวิต หรือว่าการปฏิบัติของพระพุทธเจ้าว่าพระองค์เนี่ยออกบวชยังไงหรือว่าใช้ชีวิตยังไงแล้วก็การประพฤติปฏิบัติยังไงแล้วก็จะเกี่ยวเนื่องไปถึงกับสาวกของพระองค์ด้วยวิธีการสอนต่างๆที่พระพุทธเจ้าได้สอนหรือว่าวิถีชีวิตการใช้ชีวิตต่างๆที่พระพุทธเจ้าสอน สาวกของพระองค์จะได้นำมาเน้นให้เด็กๆหรือว่าให้สามเณรเนี่ยได้รับรู้แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติได้
พระมหาชัยศาสนพิธี
จากการปลูกฝังเยาวชน ในวันนี้ เพื่อให้มีหน้าที่และก็รู้บทบาท ของตนเอง ของชาวพุทธ ซึ่งเป็นสิ่งที่ ดีและสำคัญ สำหรับเยาวชนเอง และก็สำหรับครอบครัวพ่อแม่ ดังนั้น การเข้ามาประพฤติปฏิบัติใน วัดพุทธปทีปนี้ก็เป็นการ สร้างอุปนิสัย ให้รู้ให้เข้าใจเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา โดย การเรียนรู้ ศาสนพิธี และการ ประพฤติปฏิบัติตน ให้เป็นคนที่ดีต่อสังคม
พระสุกวน ธรรมะทั่วไป
Behavior were a little bit disorderly. So I gave them about 10 to 15 minutes what a Samanera should do in terms of proper behavior. And I also told them there is no one who can force them how they behave in a particular way, because all the behavior are their own action, right? So I gave them a simile about just like parents when they advise their sons to perform or to behave in a good manner, and for example, not to approach fire, for example. If they don't listen to the parents, then fire will burn their hands, their own hands, and they themselves is going to reap the results of such disobedience behavior.
So what I told them yesterday is, if they want to be learn to be a good man, right? Not only be a man, but learn to be a good man, they have to listen to all the monks who are here to give them advice, and these advice are for their own good and not for their own, not for the monks' good. So yeah, that's what I told them yesterday. Now, in terms of what I'm going to tell them again today and tomorrow and the following 2 weeks, I have no plans in my mind what I want to tell them. I will only tell them something when I see the situation that fits. Like yesterday, I didn't plan that I should tell them something like that, but I ended up telling them. And throughout the 10-15 minutes, they were quite orderly after or as I talk. So, and the message to them yesterday was, you come here to learn to be a novice monk. The purpose to learn to be a novice monk is to learn to be a better man.
พระมหาประเสริฐ นำปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน
วิปัสสนากรรมฐานนี้ก็จะเน้น พื้นฐาน เพียงให้เขารู้ว่าการเดินจงกรมเป็นยังไง หรือต้องทำยังไง แล้วก็ นั่งวิปัสสนา จะกำหนดยังไง เดินยังไง เป็นการฝึกซ้อมให้เขารู้วิธี ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เบื้องต้น คือจะให้ ที่จริงก็อยากจะให้รู้ลึกซึ้งไปกว่านั้น แต่มันก็เป็นไปได้ยาก เพราะว่าความเข้าใจของเด็กที่มี ต่อสมาธิหรือว่ากรรมฐานนี้มันก็คงยาก เพราะว่าเขายังเด็ก แล้วก็สมาธิเขาก็สั้น ความอยู่นิ่งหรือว่าอยู่เฉยเนี่ย มันจะเกิดขึ้นยากในเด็ก ฉะนั้นก็เพียงแต่จะเน้นจุดพื้นฐานให้เขารู้ว่า ควรจะทำยังไง หรือว่าทำยังไง เกี่ยวกับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานของพุทธศาสนา เผื่อเวลามีเพื่อนถามมีอะไรถามก็จะได้ตอบได้ ความยากของการ สอน วิปัสสนากรรมฐาน ขั้นแรกเลย ที่ยากมากก็คือภาษาในการสื่อสารกับเขา ซึ่งอาตมาก็ไม่เก่งภาษา หรือว่า เก่ง แต่จะพูดให้เขาเข้าใจ หรือว่าให้เขาลึกซึ้ง กับเราให้เขาคิดตามเรานี่ มันเป็นสิ่งที่ยากมาก
สามเณร คือหน่อเนื้อพุทธางกูล ผู้เป็นบุญญาเขตเล็กๆของพ่อแม่และคนอื่นในวันนี้ คือพลังอันสดใสในการนำธรรมะไปใช้กับชีวิตอีกทั้งสามารถแนะนำคนอื่นให้พ้นจากทุกข์ได้ในวันหน้า ความทุกข์ที่เข้ามาสู่ชีวิตนั้น เราไม่รู้หรอกว่าหนักหน่วงแค่ไหน เพราะทุกข์ค่อยทยอยกันเข้ามาสู่ชีวิตไม่ซ้ำกัน ทุกข์หนึ่งเกิดขึ้นแล้ว คงอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งก็จางหายไป แล้วทุกข์ใหม่ก็เกิดขึ้น แล้วก็จบลงแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า จึงสามารถกล่าวได้ว่า ความทุกข์จะยังอยู่กับคนเราไม่จากไปไหน เพียงแต่จะเปลี่ยนรูปแบบของความทุกข์ให้ต่างกันไปในต่างช่วงเวลาเท่านั้น การเรียนรู้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้เรียนรู้เพื่อกำจัดความทุกข์ให้สลายไป เพราะทุกข์เป็นสัจธรรมหนึ่งของโลกที่ไม่มีวันหมดไป แต่ธรรมะนั้นมีไว้เพื่อเรียนรู้การอยู่กับโลกใบนี้ ที่มีทั้งสุขทั้งทุกข์อย่างรู้เท่าทัน ไม่ถูกความทุกข์ทำร้ายจนไม่มีทางใดๆป้องกัน การบรรพชาสามเณรก็เพื่อเรียนรู้ธรรมะตั้งแต่ยังเล็ก เพื่อให้ธรรมะนั้นสะสมเข้าไปในภูมิปัญญาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ธรรมะจะเป็นแรงถ่วงดุลกับความทุกข์ ให้กับพวกเขาอย่างเหมาะสม รู้เท่าทันทั้งสุขทั้งทุกข์ ที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และอยู่กับโลกใบนี้